ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับบ๊วยนะครับช่องบ้าพอกันวันนี้บ๊วยบ้าพอกันก็อยู่ที่สนามยิงปืนค่ายเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้และเจ้าหน้าที่ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นที่จะมาพูดนะครับเรื่องกีฬายิงปืน บางท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่ากีฬายิงปืนระบบสากลกับระบบชาวบ้านเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับวันนี้เราก็มีตัวปืนยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับให้ทุกท่านได้ดูตัวนี้ก็จะเป็น Walther GSP Expert นะครับเป็นขนาด.22 ลำกล้อง 4.5 นิ้วแมกกาซีนบรรจุได้ทีละ 5 นัดนะครับอันนี้เป็นปืนสั้นแข่งขันระบบสากลนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูตัวที่ 2 ตัวนี้เป็น ขนาด 9 มม.นะครับเป็นทรง 1911 เป็นยี่ห้อชูตเตอร์ของฟิลิปปินส์นะครับตัวนี้เป็นปืน ที่เขาเอาไว้แข่งระบบปืนสั้นชาวบ้าน ตัวนี้นะครับ แมกกาซีน บรรจุ 9 นัดนะครับเป็นขนาด 9 มม.เป็นแม็กแถวเดียวนะครับ ปืนเคลียร์เรียบร้อยทุกกระบอกนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาคุยกันเราต้องบอกกันก่อนว่าปืนสั้นระบบสากลกับระบบชาวบ้านเนี่ยมันมีข้อแตกต่างคือ 1 กติกา กติกาก่อนเลยกติการะบบ ปืนสั้นสากลนะครับหรือปืนระบบสากลเนี่ยกติกาเขาจะมี ภายใต้กฎของสมาพันธ์ ISSF นะครับซึ่งเป็นผู้ออกกฎและ ระบบกีฬายิงปืนสากลเนี่ยจะอยู่ภายใต้กฎระเบียบของ ISSF ทั่วโลกให้การยอมรับนะครับมีบรรจุอยู่ในโอลิมปิกกีฬาถ้าในประเทศบ้านเราก็นั่นอย่างในบ้านเราก็จะเป็น กีฬาพวกกีฬาแห่งชาติกีฬา อาวุโสแห่งชาติกีฬาเยาวชนแห่งชาติก็จะบรรจุ มีการแข่งขัน ปืนระบบสากลนะครับ ซึ่งปืนระบบสากลเนี่ยเราพูดถึงกฎกติกาก่อนเลยอย่างเช่นปืนประเภทปืนสั้นมาตรฐานนะครับ ปืนสั้นมาตรฐานเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยปืนขนาด.22เนี่ยปืนสั้นมาตรฐาน 25 เมตรจะยิงกันในระยะ 25 เมตรคือในการแข่งขันเนี่ยจะยิงกันด้วยแค่กระสุนเพียง 60 นัดนะครับ จะไม่มีการยิงต่อสมมุติว่าท่านยิง 60 นัดแล้ว คะแนนได้เท่านี้จะไปขอยิงต่อไม่ได้นะครับแต่ ก็คือคุณมีได้แค่ 60 นัดในการแข่งขันประจำปีแค่นั้นเองก็คือคุณต้องซ้อมกันมาดีๆและไม่มีการที่จะไปขอยิงใหม่ไม่มีนะครับไม่เหมือนปืนสั้นชาวบ้าน ปืนสั้นอย่างปืนสั้น มาตรฐานเนี่ยจะใช้ 60 นัด 600 คะแนนเต็มจะยิงกันอย่างสั้นมาตรฐานเนี่ยจะยิงกันทั้งหมด 3 ภาค ภาคที่ 1 เราจะยิงกัน5ครั้งละ 5 นัดนะครับจะยิงครั้งละ 5 นัดก็คือครั้งละ 5 นัดเนี่ย ใช้เวลา 2 นาทีครึ่ง ยิงปั้น slow 20เขาเรียกปั้น X ในระยะ 25 เมตร คือเป็นภาค slow จะยิงกัน 5 นัดในเวลา 2 นาทีครึ่ง ยิงกันหมดจำนวน 20 นัดก็คือ 1 ภาคและภาคที่ 2 คือจะยิงอีก 5 นัดเหมือนกัน แต่จะยิง ในระยะ 20ในเวลา 20 วิในระยะ 25 เมตร เหมือนกัน เป็นภาคที่ 2 อีก 20 นัด และภาคที่ 3 ก็จะยิง 5 นัด 10 วิอีก 20 นัด คือทั้งหมด 3 ภาค 60 นัด 600 คะแนนเต็มนะครับอันนี้คือกติกาคร่าวๆนะ ซึ่ง มันแตกต่างกับปืนสั้นชาวบ้าน ปืนสั้นชาวบ้านเนี่ย จะ กติกากันเลยจะใครจะลงแข่งก็ได้ที่มีปืน แล้วในเวลาการยิงเนี่ยเขาจะไม่ระบบเขาจะไม่กำหนดชุดยิง ส่วนมากแต่ละสนามจะไม่กำหนดชุดยิงนะครับ คุณสมมุติชุดยิงชุดละ100คุณยิงไป10ชุด หนึ่ง ยิงกันเป้าเอาง่ายๆเลย ชุดละ10เป้าละ10นัด ยิงกันไป10ชุด100นัดละ เขาเอาคะแนน10สมมุติเขาเอาคะแนน5เป้าที่ดีที่สุด สมมุติคุณยิงมา10นัด10เป้า แต่คะแนนคุณ ไม่พอใจ คุณสามารถไปซื้อเพิ่มได้อีก10หรือจะซื้อเพิ่มได้อีก5หรือจะซื้ออีกเป็น100ก็ได้แล้วแต่งบคุณทุนคุณที่คุณจะ สามารถยิง แต่ส่วนมากเนี่ยปืนสั้นชาวบ้านเนี่ย จะยิงกันหลาย ระยะมี10 15 25แต่ระบบสากลจะยิงแค่ระยะเดียวคือ25เมตร แต่จะมีระยะ10เมตรก็คือจะเป็นระยะปืนอัดลมแต่อันนั้นเรายังไม่พูดถึงอันนี้เราพูดถึงกันในระดับไอ้ปืน ดินขับก็แล้วกัน ซึ่งปืนสั้นชาวบ้านเนี่ย คือใครทุนหนาได้เปรียบผมพูดตรงๆนะใครทุนหนาได้เปรียบคือคุณแบกลูกกระสุนมาคุณมีปัญญาซื้อชุดยิงได้ คุณยิงไปเลยโดยไม่มีข้อจำกัดทางสนามชอบยิ่งคุณยิงเยอะทางสนามยิ่งชอบคือผู้จัดการแข่งขันยิ่งชอบก็คืออันเนี้ย เราเสียเปรียบ ในเรื่องทุน ในเรื่องทุนเลย ใครทุนหนาได้เปรียบในเรื่องปืนสั้นชาวบ้านและปืนเนี่ย ต้องเป็นปืนแพงๆเทพๆซึ่งคุณจะเอาปืนแบบระบบแบบปืนหลวมๆทั่วไปอย่างแบบเป็นปืนแบบอย่างผมไม่ได้ดูถูกปืนนะอย่างพวกเมาเซอร์หรือพวกอะไรเงี้ยที่เป็นปืนใช้งานในระดับแบบ ระดับ ทหารใช้งานมันก็ค่อนข้างที่จะมี fitting ที่หลวมอยู่แล้วเพราะว่าเขาป้องกันการติดขัดเขาต้องการให้ปืนนั้นลื่นไหล smooth มากที่สุดลดภาวะการติดขัดเขาก็จะทำมา โดย ลื่นไหล ซึ่ง ถ้าปืนสั้นชาวบ้านส่วนมากก็จะเล่นคนก็จะไปเล่นพวก Kimber Bear หรือมันก็จะเป็นพวก Colt Gold Club พวกเนี้ย แล้วลูกกระสุนเนี่ย คือหน้าตัดใหญ่ได้เปรียบ พูดตรงๆว่าปืนสั้นชาวบ้านเนี่ยคือทุนหนาได้เปรียบเลยคือวัดกันไม่ได้เลยคือ เราสมมุติเราประชาชนทั่วไปจะไป เวทกับคนมีตังค์โอ้อันนี้กินกันยากแต่ ปืนระบบนี้ระบบสากล คือมาตรฐานเดียวกันหมดคือมาตรฐานโอลิมปิกจะเป็นทุกค่ายคือทำมาชนิดว่าที่สุดของปืนละคือคิดค้นกันมาจนที่สุดของปืนจนตกผลึกมาเป็นปืนของยี่ห้อนี้คือเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกคือมันจะมี weight เดียวเลยมันจะ คือง่ายๆคือเกรดการแข่งขันในระดับโอลิมปิกหรือระดับนานาชาติเลยก็คือมี weight เดียว ซึ่งจะไม่เหมือนกับอันนี้ ถ้าเป็นปืนสั้นชาวบ้านแบ่งการใช้งานมีเยอะแยะมีปืนการแข่งขันมีปืนระบบใช้งานมีปืนหลายๆประเภท ซึ่ง ชาวบ้าน การแข่งขันชาวบ้าน ทุนหนาได้เปรียบนะ แล้วก็ ซึ่ง แต่ อันนี้เราพูดถึงข้อได้เปรียบข้อดีของเขาคือปืนสั้นชาวบ้านเขาแบ่งรุ่นมือใหม่รุ่น มือใหม่หัดยิงมือแบบเขาจะแบ่งมือใหม่มือเก๋าและมือโปร อันนี้เขาแบ่งนะ อันเนี้ยคือข้อดีของปืนสั้นชาวบ้านคือเรามือใหม่สามารถเข้าไปร่วมเล่นได้ แต่ ปืนสั้นระบบสากล ในการแข่งขันนานาชาติไม่แบ่งรุ่นนะครับจะแบ่งแค่ ชายและสตรีเท่านั้นคือ คุณเนี่ยต่อให้จะเป็นมือใหม่มือเก๋ามือระดับทีมชาติ คุณเจอกันหมดในการแข่งขันไม่มีแบ่งรุ่นว่าปืนสั้นสากลยิงช้ามือใหม่ไม่มีครับคือ เป็นตัวแทนระดับจังหวัดคุณบวกกับทีมชาติอย่างเดียวคือตัวเนี้ยแต่ก็ดีนะผมชอบบวกกับทีมชาติ ผมชอบคือหนึ่งมันเป็นการที่รีดสมรรถนะตัวเราถ้าปีนี้เราทำไม่ดีปีหน้าเรากลับไป ฝึกซ้อมแล้วปีหน้าเรามาเล่มกันใหม่ อันนี้คือวัดมาตรฐานตัวเองได้เลยว่าเรามีความเพิ่มเติมในการยิงปืนระบบนี้ไหม ซึ่ง จะเหนื่อยใจจะท้อใจตรงที่ว่าหนึ่งโอ้โหเข้าการแข่งขันไปละเจอ จนถึงรอบสุดท้ายละเข้าระดับชาติละสุดท้าย ก็ต้องยอมทีมชาติอยู่ดีแต่ อย่าลืมว่าการแข่งขันปืนประเภทนี้ มันเป็นเหมือนการร่วมสนุก พบปะสังสรรค์ซะมากกว่า ระบบทีมชาติเขาก็จะ ยิงของเขาเลยเรารู้อยู่เลยว่ามาตรฐานเราเนี่ยแต่ถ้าตราบใด คุณฟิตซ้อมมาดีคุณมีสิทธิ์เบียดทีมชาตินะอันเนี้ย คือจุดสำคัญ แต่มันคือข้อเสียเปรียบคือหนึ่งไม่มีแบ่งรุ่นไม่มี แบ่งรุ่น เวทการยิงไม่มีเลยรวมหมด ทีมชาติหรือประชาหรือนักกีฬามือใหม่บวกกันหมดและยิ่งกีฬาแห่งชาติเนี่ย ถ้าเป็นกีฬาแห่งชาติเนี่ยนะ ต่อจะให้รุ่นอยู่รุ่นเยาวชน หรือรุ่นใหญ่รุ่นเดอะเข้าร่วมการแข่งขันไม่มีแบ่งรุ่นว่าจะเป็นรุ่นเยาวชนรุ่นบวกหมดครับทุก ทุกเจนบวกกันหมดทุกระยะรุ่น ทุกระยะ อายุเลยดีกว่า ยิงได้ คือของเรา อันนี้คือข้อเสียเปรียบนะข้อได้เปรียบคือ60นัด วัดกันแบบแมนๆเลย60นัดไม่มีการเพิ่มเติมไม่มีการขอยิงต่อไม่มีการซื้อชุดยิงคือตัวนี้ แต่ ตัวนี้สามารถ แบ่งรุ่นได้ แต่ข้อเสียเปรียบคือ ทุน แบกทุนไม่ไหวแบกทุนกับพวกคนมีตังค์ไม่ไหวมีตังค์ได้เปรียบนะครับตัวนี้ และปืนก็เสียเปรียบกันได้เปรียบกันก็ว่ากันไปแล้วแต่นานาจิตตังเนาะ ซึ่ง หลายๆคนทำไมสอบถามว่า แล้วทำไมพี่บ๊วยไม่มายิงสั้นชาวบ้านมั่งหนึ่งเลยผมจะบอกผมเป็นคนทุนน้อย และหนึ่งถ้าผมจะไปยิง9 มม. กระสุนกล่องหนึ่งตีสั้นง่ายๆกลมๆ 1,000 บาท ซึ่งกระสุน.22 300 กว่าบาท 1,000 ได้3กล่อง คิดเอานะทุนไม่เยอะ อันนี้ใช้ทุนไม่เยอะ ในการฝึกซ้อมแต่อย่างเงี้ย ยิงนี่50นัดนี่ กระเป๋าแทบฉีกวันหนึ่งนี่ยิง100นัดนี่ก็ขนหน้าแข้งกระจายแล้วกลับบ้านไปแม่บ้านนี่แทบจะทุบแล้ว 2,000 ง่ายๆกลมๆแต่อย่างนี้ยิง2กล่อง600กว่าบาท3กล่องพันง่ายๆครับอันเนี้ย และประเด็นที่2คือประเด็นที่1ทำไมพี่บ๊วย ไม่ เข้าร่วมการแข่งขันหรือไม่ชอบยิงชาวบ้านคือ ทุน2ผม ไม่สันทัดในเรื่องการยิงสองมือคือการยิงสองมือในส่วนตัวผมคือเป็นการยิงที่ยาก คือหนึ่งการยิงประคองสองมืออย่างเงี้ย คือ คนที่ถนัดสองมือ เวลาเรายืนยิงเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันจะเต้นตึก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 หัวใจเรามันจะเต้นมันจะพาศูนย์ปืนกระโดดแต่ ในการยิงปืนสั้น สากลเราจะใช้เพียงมือข้างเดียวในการยิงนะที่ผมลืมบอกไปว่ากติกาคือจะใช้มือข้างเดียวในการยิงนะ จะสามารถยิงอย่างเงี้ยซึ่งมันอยู่คนละฟากกับหัวใจของผม ผมคิดว่าจังหวะเต้นของหัวใจไม่ทำให้ศูนย์ปืนผมกระดิก อันนี้คือ และอีกอย่าง ประเด็นที่3คือ ผมอยู่ใกล้สนาม ค่ายเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกคือสนามที่นี่เป็นสนามระบบ เป็นสนามแห่งเดียวพูดได้ง่ายๆเลยคือกล้าพูดได้เลยว่าเป็นสนามแห่งเดียวในพิษณุโลกที่ เข้าถึงระบบสากลได้มีสนามยิงปืนอัดลม10 เมตรมีสนาม มาตรฐาน25 เมตร ซึ่งมีเป้าพลิกและ มีสนาม50 เมตรที่เป็นรอกไฟฟ้า ซึ่ง ง่ายๆเลยคือมันง่ายต่อการฝึกซ้อมของผมและการเดินทางแล้วก็ ผม ก็ขออยากจะฝากเชิญชวน พี่ๆนะอาทุกท่านถ้าสนใจในกีฬาระบบสากลนะ สามารถเข้ามาหาผมได้ที่สนามยิงปืนค่ายเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลก ผมจะมาฝึกซ้อมที่นี่กับพี่ๆนักกีฬาทุกอาทิตย์ทุกในวันอาทิตย์ผมจะอยู่ถึง 9 โมงถึงเที่ยงแต่จะมีโค้ชประจำอยู่ที่สนามอยู่แล้วคอยให้คำปรึกษาถ้ามีสนใจอยากจะมีลูกมีหลานหรือตัวพี่ๆนะอาทุกท่านอยากจะมาเข้าสู่ในระบบสากล การยิงปืนในระบบสากล เชิญได้เลยครับที่นี่แต่ถ้าระบบชาวบ้าน ก็อีกไม่นานตอนนี้เราเห็นนะครับสนามนี้ยังไม่ค่อย พร้อมสักเท่าไหร่ตอนนี้ก็อยู่กำลัง การปรับปรุงสนามน่าจะได้เปิดกลางๆปีหรือ ปลายปี จะเปิดเต็มระบบให้ยิงชนวนกลางได้คือตอนเนี้ย ทางสนามเนี่ย ปิดปรับปรุงอยู่จะยิงได้เฉพาะจุด22และอัดลม ซึ่งรอถ้าใครอยากยิง ปืนสั้นชาวบ้านรอก่อนนะครับสนามยิงปืนค่ายเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกนี้เตรียมเปิดทำการ ให้บริการปกติ วันนี้ บวยบ้าพอกันก็มีเรื่องท่านเท่านี้แล้วกัน ถ้าสนใจในกีฬาระบบสากลเชิญเจอพวกผมได้ที่สนามยิงปืนค่ายเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่นี่มีโค้ช คอยให้คำปรึกษา ลองเข้ามาดูก่อนสนใจไม่สนใจเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้เลยและของผมมี กลุ่มของผมเนี่ยตั้งเป็นชมรมนะครับชมรมมีเพจ Facebook คือชมรมกีฬายิงปืนจังหวัดพิษณุโลกลองเข้าไปติดตามดูได้เลยว่าพวกเรามีนักกีฬากันกี่คนมีนักกีฬาไปแข่งที่จังหวัดไหนบ้างมียังไงบ้างได้รางวัลอะไรกันมาบ้าง เข้าไปติดตามกันได้นะครับวันนี้บวยบ้าพอกันก็ มีเรื่อง ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ กีฬายิงปืนในระบบสากลและ ระบบชาวบ้าน แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วันนี้บวยบ้าพอกันก็ ฝากให้ทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากทางบวยบ้าพอกัน ซึ่งบวยบ้าพอกัน ตอนนี้ก็คือแทบไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยหนึ่งติดภารกิจทางบ้านคือลูกอ่อนก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะทำคลิปแต่มีเวลาที่จะมาซ้อมซ้อมเสร็จแล้วก็ต้องรีบกลับไปเลี้ยงลูกโอเคนะครับวันนี้บวยบ้าพอกันก็ ไม่ได้ห่างหายไปไหนยังวนเวียนอยู่ในวงการยิงปืนอยู่นี่แหละครับแต่แค่ว่าไม่ได้ทำคลิปออกมาแต่จะเจอพวกผมได้ที่สนามโอเคนะครับ วันนี้บวยบ้าพอกันก็ขอสวัสดีทุกท่าน กราบลาทุกท่านสวัสดีเฮ้ยพูดผิดเอาง่ายดีกว่าไม่ค่อยได้ทำคลิป กราบสวัสดีทุกท่าน กราบลาสวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ